สวัสดีครับ สวัสดีมาพบกันอีกแล้วนะครับ มาดูพระเครื่องนะครับ มาดูพระเครื่อง นี่นะครับ มีรหัสโค้ดด้วยนะครับ นี่คือขุนแผน พระขุนแผน หลังรูปเหมือน หลวงปู่สิมนะครับ หลวงปู่สิมวัดละหารไร่ใหญ่ จังหวัดระยองนะครับ ครับพาชมข้างในเลย ไร่ใหญ่ จังหวัดระยอง ปีที่สร้างปีนี้คือ 2559 นะครับ 2559 ขุนแผน นี่ขุนแผนผงพายกุมารมหาเสน่ห์ นี่ครับ มีกุมาร สองตน พระ สิริโฉมงดงามนะครับ พระ ทรงสง่าราศีแล้วแห้งแล้วนะครับเนี่ย หลายปีแล้ว แห้งตึง สวยนะครับ นี่จะเป็นพระผง นี่ครับด้านหลัง รูปเหมือน หลวงพ่อสิมนะครับ หลวงพ่อสิม รูปเหมือนหลวงพ่อสิม สวยมากครับ แล้วก็จะมี อะไรนะครับแก้ว มณี แก้วอะไรไม่รู้นะครับนี่ ครับดู ชัดเลย นี่พระครู ทาน นี่ครับตามชื่อนี่ครับวัดละหารไร่ ของแท้นะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อ เหมือนเลยนะครับ รูปหล่อเหมือน นี่ครับ ด้านหน้า แล้วก็ ตาโค้ดนะครับ5601นะครับ สวยงามครับ เอียงให้ชมเลยนะครับ เป็นมิตินะครับ รูปเหมือน เหมือนจริงๆนะครับเนี่ย สวยมากนะครับ นี่ครับ ดอกบัวจะมีสันเป็นกีบขึ้นมานะครับ ปีนี้ หน้าตาคมชัดนะครับ จมูกโด่ง จะคมชัดครับ จะเป็นคมคม กีบบัวดอกบัว หน้าพระ พระแท้ดูง่ายครับ ถ้าพระแท้ อันนี้ก็พระแท้ครับ ยังไม่นานนะครับ สร้างปี59จะเป็นรุ่นแรกด้วยครับ แต่รุ่นถัดมาก็ปี61 61 60นะครับ นี่ครับตลับ นี่ครับ นี่ไง นี่วัดหาดไร่ หลังรูปเหมือน ขอบคุณครับที่รับชม